สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไปเที่ยวหลังเลิกงานกันนะคะ เพราะว่าที่วัดสุทัศน์นะคะ มีงานเฉลิมเกียรติพระบารมี100 ปีของร.8นะคะ งานวันนี้ก็จะมีการแสดงพื้นบ้านภาคเหนือ แล้วก็การแสดงโขน การเดินทางที่เราเลือกใช้ก็คือรถเมล์ค่ะ เราก็น่าจะไปถึงประมาณ 6:30 ตาม Google Map นะคะ คิดว่าเราไม่ต้องรีบ เราก็เลยใช้รถเมล์มารู้ตัวอีกทีเนี่ย มันก็ถึงข้างวัดพระแก้วแล้วนะคะ ซึ่งเลยป้ายเรามา ต้องรีบลงแล้วก็เดินเอานะคะ ไปที่วัดสุทัศน์ มันใช้เวลาเพิ่มอีกประมาณ 20 นาทีอ่ะ ก็เลยคิดว่าโอ๊ยไม่ทันแน่เลยการแสดงภาคเหนือเนี่ย เสียดายอะลงแล้วมีผิดป้าย ก็เลยเดินไกลทำให้มันใช้เวลาเยอะขึ้น
เธอฉันเห็นความหวัง คือตรงนั้นมีแสงไฟ ฉันมาถูกแล้วค่ะ ตามไป ถึงครับ ไป
จริงๆมาแถวนี้บ่อยเหมือนกันนะ น่าจะไม่เคยมาวัดสุทัศน์เลยอ่ะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาวัดสุทัศน์นะคะ การเที่ยวแบบปุบปับอะไม่ได้วางแผนมาดี เราก็ไม่รู้ว่าภายในงานมีอะไรบ้าง รู้แต่ว่ามีการแสดงที่เราอยากมาดู แต่จริงๆแล้วในงานอะมันมีขายของ มีอาหาร มีให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ด้วย ซึ่งมันจัดเป็นรอบ
รอบที่8 ทุ่มเสร็จ2 ทุ่มอ๋อจะบอกว่าอันนี้ก็คือสายจ้ะ
เราก็ต้องรีบเข้าไปเพื่อไปดูรามเกียรติ์ตอนทุ่มหนึ่ง
ขอโทษนะคะ ถ้าจะดูโขนตรงไหนอะคะ
เดิน
ตรงไป
ใช่ไปวิหารนะคะ อันนี้เลยโบสถ์ไปจะเป็นวิหาร
อ้อมทางนี้ได้ไหมหรือว่าทางนี้ใกล้กว่า
ได้ ได้หมดเลยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดินออกซ้ายออกขวาก็ได้ แล้วทางเข้าวิหารมันอยู่ตรงกลางเราจะเดินอย่างเงี้ยพี่เดินอย่างเงี้ยอ้อมปุ๊บเข้าไป
อ่า ได้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
เสียงที่ได้ยินก็คือเป็นเสียงการแสดงภาคเหนือนะคะ แม้จะไม่ได้ดูก็ได้ฟังนิดนึงก็ยังดี
เจเลยฮะ มุ่งไปเลยค่ะโอ้คนเยอะมากเลย คิดว่าเข้าไปตรงกลาง
หลังจากที่เราคิดได้แล้วนะคะ เราก็เดินลัดเลาะมาจนถึงบริเวณหน้าเวที แต่ว่าอันนี้คนมันเยอะมากเลย ก็อยู่ไกลมาก แต่ก็พอได้เรายังพอเห็นอยู่ ขอ recap แล้วกันนะ มันไกล ไม่รู้ทุกคนรู้เรื่องรามเกียรติ์หรือเปล่า นี่คือการ spoil นะ นนทุกเนี่ยเป็นตัวละครหลักในเรื่องนะคะ คือเขาเป็นคนรับใช้ให้เหล่าเทวดานางฟ้า โดนกลั่นแกล้งจากคนสวยๆ ก็เลยแบบว่าเสียอกเสียใจ อันนี้ก็คือน่าจะถ่ายไม่ทันหรือยังไง กำลังแทรกตัวเข้าไปใกล้อยู่นะคะ ก็เลยไปฟ้องกับพระนารายณ์ ซึ่งนี่นะคะ คือพระนารายณ์ค่ะ เป็นตัวเอกนะคะ จะได้ airtime เยอะนิดนึง ท่านก็จะแบบ เอ้ย กว่าจะมานั่งโต๊ะนี่ก็คือจะต้องได้รำเพื่อความสวยงามนะ ตรงนี้อ้อนวอนผู้บริหารของสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์นะคะ ช่วยลด airtime ท่านเพื่อความเหมาะสมด้วยนะคะ นนทุกก็มาฟ้องค่ะ ก็ไม่ฟ้องมาเรียกว่าร้องเรียนนะ ว่าเนี่ยโดนกลั่นแกล้ง ช่วยหน่อยได้ไหม พระนารายณ์อ่ะ ก็เลยให้นิ้ววิเศษมา ให้นิ้วมาเป็นอาวุธ นนทุกก็โอเค สบายใจมีอาวุธป้องกันตัวนะคะ ก็กลับไปทำงานต่อ แต่พอลงไปทำงานต่อก็แน่นอนค่ะ โดนกลั่นแกล้งจากคุณพี่สุดหล่อ แล้วก็คุณพี่สุดสวยนะคะ ก็เลยจัดการยิงไป ปิ้ว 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 คือชอบที่แบบว่านิ้วมันแบบวับวับอะเธอ มันมีเสียงวับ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 อยู่ที่นิ้วด้วยอะ ดูเป็นนิ้ววิเศษดี หลังจากที่โดนสวนกลับนะ เทวดานางฟ้านะคะ ก็หนีไปค่ะ หนีตายกันไปนะคะ พระนารายณ์นะคะ สวย ช่วงไหนไม่พูดก็ชมไปนะคะ ชมไป หลังจากที่พระนารายณ์รู้นะคะ พระนารายณ์ก็วางแผนปลอมเป็นนางฟ้าค่ะ นางฟ้าคนสวยไปร่ายรำโชว์ตัวนะคะ แล้วก็ตกเหยื่อได้ นางฟ้าก็เลยบอกว่าจะมาเป็นคู่ฉันนะก็ต้องรำให้ได้เหมือนฉันนะ ก็เลยหลอกล่อให้นนทุกนะคะ ร่ายรำตามท่วงท่าของตัวเองค่ะ เฮ้ยเก่งใจจัง ภาพก็ไม่ดี ถ่ายก็ติดหัวคน แต่ว่าดูไปนะเธอ มันสวยอะ แต่เรื่องแบบนี้มันต้องเห็นด้วยตาตัวเองอะ นั่งดูแบบ นั่งดูในโทรศัพท์ในมือถือมันไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นการคร่าวๆ ฉันพูดไปด้วย แล้วพวกเธอก็ฟังไป อันนี้นะคะ ก็คือนี่เริ่มไล่ลำตามแล้ว คนที่เล่นเป็นนนทุกเขาเก่งเนาะ เขาเก็บรายละเอียดอะ เพราะว่าตัวต้องรำไม่เก่งไง มันก็เลยมีท่าบางท่าที่มันดูจะตลกตลกเงี้ย เรียบร้อย โดนสอย ก็คือเอานิ้วยิงตัวเองไปเรียบร้อยจ้ะ พระนารายณ์ก็เลยเผยแผนการนะคะ ก็คือพระนารายณ์เนี่ยแปลงกายเป็นนางฟ้าเพื่อจะให้นนทุกเนี่ยใช้นิ้วที่เอาไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยกลับมาทำร้ายตัวเอง นนทุกก็บอกว่านี่มันแบบไม่แฟร์เลย ไม่ยุติธรรมมากๆ อ๋อ เล่าอย่างอรรถรสซะด้วย ใช่ ชอบเรื่องนี้ชอบ นนทุกก็บอกว่าทำไมถึงต้องวางอุบายขนาดนี้แบบเราซึ่งหน้ากันเลย น่าจะดีกว่า ก็ประมาณเชิงว่าเฮ้ย ถ้าแน่จริงก็ตัวตัวกันสิอะไรอย่างนี้ พระนารายณ์ก็บอกโอเค เดี๋ยวเราจัดให้เองนะ ไปเป็นยักษ์10หน้า20มือครองกรุงลงกาไปด้วยจ้า แล้วส่วนฉันจะเป็นแค่คนธรรมดา แล้วเดี๋ยวเราจะไปสู้กัน เขาก็ไปเกิดกันนะคะ เป็น พระรามกับพระลักษณ์นะก็ออกมา
เธอแล้วฉันน่ะสาววายฉันฮอปนิดนึงเราก็ต้องเตือนสติตัวเองว่าเขาเป็นพี่น้องกันอย่าทำแบบนั้น
ฉากที่ปรากฏนี้ก็คือพระลักษณ์พระรามอ่ะเขากำลังเสียใจเพราะว่านางสีดาโดนทศกัณฐ์ลักตัวไปแล้วนะคะ ก็เลยจะเดินทางไปช่วยนางสีดา แล้วก็ไปเจอกับหนุมาน หนุมานก็เอ๊ะมนุษย์นี้เป็นใครนะ ระหว่างนี้มันเกิดเรื่องนะ แต่ว่าเราจะแบบเอาสั้นๆเลย ไปเรียกพวกมาช่วยพระรามกับพระลักษณ์มาเป็นลูกน้องให้นะคะ แล้วก็เดินทัพไปกัน ก็คือ เธอเรียกมาทีนับสิบอะมายกหมู่บ้าน มายกตำบล มายกทวีป นะหนึ่งกองทัพ ก็เดินทางเพื่อจะไปกรุงลงกา จะเห็นว่าพื้นหลังตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น ทะเลใช่ไหม เพราะว่าเขาจะต้องถมทะเลกันเพื่อที่จะเดินข้ามไปได้ ก็ไม่เข้าใจว่าทุกคนดูบินได้อะ ทำไมไม่อุ้มพระลักษณ์กับพระรามข้ามไป ก็คืออันนี้เก็ตนิดนึงนะคะ อันนี้คือความรู้ที่ได้รู้มานะ เวลาเห็นตัวละครอะเราจะไม่รู้ว่า ตัวนี้เป็นอะไร เพราะว่าหน้ามันคล้ายๆกัน แล้วด้วยความที่มันอยู่ไกลอะเราจะเห็นดีเทลของ หัวโขนไม่ชัดใช่ไหมคะ ให้สังเกตการวางมือ มือของลิงอะมันจะเอาลงข้างหนึ่ง แบมือแล้วก็นิ้วหักลง อันนี้ก็คือลิง พอเป็นยักษ์อะเวลาเดินอะเขาจะพับมือขึ้น อันนี้ก็คือความแตกต่างของท่าทางตัวละครนะคะ อันนี้ก็เป็น ทัพของทางทศกัณฐ์นะคะ
ให้ได้ เลิก โหร้องโหลา
ในที่สุดก็ได้มาเจอกัน คิดว่าระยะเวลาในการรบทั้งหมดน่าจะประมาณ 50 ปี เพราะว่ายกทัพกันยิ่งใหญ่มาก ใช้เวลานานมาก <laughs> ไม่น่าถึง ไม่น่าถึง หลังจากนั้นก็เจอกันนะคะ นี่ กองทัพทั้งสองประจันหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ ยังรำอยู่ ก็คือเริ่มการต่อสู้นะคะ คือดูจากการสู้รบเนี่ย เป็นทศกัณฐ์นะ สู้กับหนุมานและพระรามพระลักษณ์ เป็น1 ต่อ 3 อันน่าโชว์สเต็ปเป็นหนึ่งที หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นการสู้กันตัวต่อตัว ตัวต่อตัวที่ว่าหมายถึงว่าเริ่มจาก ทศกัณฐ์สู้กับพระรามก่อน แล้วก็เปลี่ยนมาสู้กับพระลักษณ์ แล้วก็เปลี่ยนมาสู้กับหนุมาน อันนี้คือตัวต่อตัว โอเค เนื้อหาการสปอยของเรานะคะ จบลงแล้วอ่ะ ก็คือวันนี้นะคะ เราได้ ดูโขนเป็นที่เรียบร้อย นี่ ชมหน้าของนักแสดงนะคะ คนเยอะมาก ชุดสวยมาก แล้วก็ ออกมาจากงานเนี่ยประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้วนะ แต่ว่าร้านอาหาร ยังเปิดอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ เขาน่าจะรู้แหละว่าเราน่าจะหิวโซ แต่ว่าที่สำคัญกว่าคือเราต้องกลับบ้าน แต่ว่าก่อนกลับนะคะ แวะไหว้พระซะหน่อยนะ มาวัดสุทัศน์แล้ว แล้วก็ ถ้ามาช่วงเวลาปกติอะ มั่นใจว่าคนจะเยอะแน่นอน นี่ก็คือจิตรกรรมฝาผนังสวยมาก แต่ให้ดูแค่นี้ไปดูกันเอง คิดว่าภาพมันน่าจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของ ชุมชนในสมัยนั้นนะคะ ถ้าเห็นดีเทลไหมใบไม้เนี่ย เล็กมาก ทุกคนรู้กฎนะ ดูเฉยๆ ห้ามแตะนะคะ แต่พื้นผิวผนังอะมันก็ตามเวลา มันก็ดูเก่า ดูแบบ ดูต้องบูรณะเธอ สวยมาก อันนี้ก็คือฉันเองนะคะ ฉันที่ยืนทำท่าแปลกๆ อยู่ในอุโบสถนะ ก็คือยืน ทุกคนมองทางฉันไปก่อน เพราะว่าฉันกำลังดูข้างบนอยู่นะคะ ภายในงานเขามีกิจกรรมให้ทำมีแบบนู่นนี่ด้วยอะ แต่ว่าน่าจะต้องมาเช้าสักหน่อย ซึ่งไหนๆจะกลับแล้วแวะค่ะแวะอีกที่หนึ่ง แวะไหว้พระอีกนิดนึง แต่ไม่ดูจิตรกรรมฝาผนัง ก็คือโบสถ์นี้ก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง อีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นแม่น้ำซึ่งก็น่าจะแบบสายน้ำเจ้าพระยาของเรานี่แหละสวยมากไปดูค่ะไปดูไปไหว้พระกัน หลังจากนั้นก็กลับบ้าน ด้วยความที่ไม่รู้เลยจริงๆว่าวัดสุทัศน์มันอยู่ใกล้กับเสาชิงช้าขนาดนี้ คือรู้แต่ว่าในหัวสมองอะตอนเดินทางมาไม่ได้มีอะไรอยู่ในหัวเลยนะ ก็แวะมนนมสดสักนิดนึงเติมพลังก่อนกลับบ้าน สาย12ที่รักของฉัน เย่จบทริปวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษด้วยแล้วก็ ระบบเสียงระบบภาพไม่ดีอยู่แล้วแหละช่องนี้ หวังอะไรจากเรา ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ